จะพาชมนะคะ บรรยากาศยามค่ำคืนของอำเภอเบตงมาชมกันนะคะ และในแหล่งตรงนี้นะคะก็คือศาลาประชาคมของอำเภอเบตงมองเห็นไหมคะ นี่ไฟแสงสียามค่ำคืนดูเหมือนจะมี อะไรนะโคมไฟใช่ไหมคะ สวยงามเลยติดไว้เป็นแสงสีนะคะ อันนี้เรามาเที่ยวใครบ้างเอ่ยทักทายกันนะคะ สวัสดีค่ะกวายลานเต พี่สาวนะคะ พี่เขย น้องสะใภ้นะคะเนี่ยค่ะ เราจะมาเดินเที่ยวกันยามค่ำคืน พาชมบรรยากาศเบตงด้วยกัน ตรงนี้จะเป็น
ถ่ายนี่เลย นี่ไปรษณีย์ใหญ่
ตู้ไปรษณีย์ที่ใหญ่ที่สุดใน ประเทศไทยนะคะ เห็นไหมคะ ใหญ่โตมากๆเลย นี่จะเป็นด้านหน้า เดี๋ยวจะถ่ายรูปไปให้ชมกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปใกล้ๆนะคะ ตัวไปรษณีย์มันมืดของป้ามืด ตู้ไปรษณีย์ที่ใหญ่ที่สุด ใน ประเทศไทยเราเลย มองเห็นไหมเอ่ยนู่น ตัวนี้เป็นจำลองใช่ไหม ของจริงจะตั้งอยู่อีกที่หนึ่งเนาะ อันนี้เป็นจำลองนะคะ แต่ของจริงจะตั้งอยู่อีกที่หนึ่ง ซึ่งของจริงก็ยังใช้งานได้อยู่ เห็นไหมคะวิวบรรยากาศ
เดี๋ยว ของแท้เดี๋ยวอีกสักครู่จะพาไปดู
ใช่ เดี๋ยวของแท้เราจะผ่านไปใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
โอเค โอเค ของแท้เดี๋ยวจะให้ไกด์ท้องถิ่นพาไปนะคะ ไกด์ท้องถิ่นโบกมือหน่อยค่ะ
ครับ
เนี่ยค่ะ ไกด์ท้องถิ่นนะคะ เดี๋ยวจะพาไปนะคะ พาไปชมเนี่ยค่ะ เราพาเพื่อนๆมาชมศาลากลาง
สำหรับประชาคม
ศาลาประชาคม ของอำเภอเบตง นะคะ ไฟแสงสี นะคะ และตรงนู้นจะเป็นป้ายบอกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น ป้ายที่เขียนไว้ว่านะคะ ขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพมองเห็นไหมคะ เดี๋ยวจะ เนี่ยค่ะ เป็นสัญลักษณ์นะคะ เป็นซุ้มสัญลักษณ์ เป็นสาม
อยู่ร่วมกันได้มีไทยมุสลิมนับถือมุสลิม คนไทยเชื้อสายจีนคนไทยพุทธ
อ๋อ ไทยมุสลิม ไทยเชื้อสายจีน แล้วก็ไทยพุทธนะคะ
ไทยพุทธ
ตรงนี้จะเป็นสัญลักษณ์นะคะอยู่
สัญลักษณ์เนี่ยอันนั้นมุสลิมเลยซ้ายสุด
มุสลิมอันแรกซ้ายสุดเลยนะคะ
กลางก็ไทยจีน
กลางไทยจีน
ไทยนับ เชื้อสายจีน
เชื้อสายจีน ไทยเชื้อสายจีน
แล้วก็นี่ตรงกลางก็ไทยพุทธ
ไทยพุทธนะคะเนี่ยค่ะ เป็นสัญลักษณ์นะคะว่ามีสามเชื้อชาติอยู่ด้วยกันถูกไหม
ถูกครับ
อยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุขที่
สาม
มาท่องเที่ยวตามไปด้วยกันเลยนะคะ ตอนนี้เราจะไปดูตู้ไปรษณีย์ของจริงเลยนะคะ เมื่อกี้เป็นจำลองนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเคลื่อนตัวนะคะ เคลื่อนขบวนกันไปที่ตู้ไปรษณีย์จริงนะคะ ที่ใหญ่ที่สุดในโลก นี่ยานพาหนะของเรานะคะ
หอนาฬิกาด้วยของจริงถ่ายหอนาฬิกาได้
ดูนกนางแอ่น
โอเค เดี๋ยวเราจะไปชมเมืองกันเมืองเบตงยามค่ำคืน ตอนนี้เรา พาเพื่อนๆมาชมหอนาฬิกา เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่เป็นจุดเด่นของเบตง แล้วก็อีกจุดเด่นจุดหนึ่งที่จะพลาดไม่ได้เลยก็คือนกนางแอ่น
ไงเจอ
<laughs> เห็นไหมคะเขาเป็นเจ้าถิ่นเลยนะคะ สัญลักษณ์ของเบตงเลยเนี่ย
เห็นยังอ่ะ
เขาจะมาอยู่ตรงเนี้ยเห็นไหมคะ
น้อง
เห็นแล้วเนี่ยเห็นนะเนี่ยเขามาอยู่ที่นี่อู้ฝั่งนี้ก็มี
เนี่ยนกข้างบนอ่ะนกเห็นไหมนกนางแอ่นอ่ะ นกนางแอ่นอ่ะ
นี่นกนางแอ่นเห็นไหมคะเต็มไปหมดเลย ทักทายกันหน่อยสิจ้าบ๊ายบาย
บ่ายบ่ายมันนอนแล้ว
<laughs> ทักทายทักทายทักทายอะไรหลับแล้วเหรอไม่ได้ยินเสียงเลย
ก็ลองมาดูเดี๋ยวมันขี้ใส่หัวก็บายบายแหละ
ไม่รับไม่ <laughs> ต้องรีบวิ่งนะคะ ผ่านเขาไปเดี๋ยวเผื่อว่าเขาหมั่นไส้เอานะคะเขาจะโปรยทานลงมา <laughs> ชุบเราก็รีบหลบเข้าไปเลย
กินนะเนี่ยดูพื้นเนี่ย
ตู้ไปรษณีย์ใหญ่ยักษ์ เราจะข้ามถนนไปเพื่อที่จะไปถ่ายรูปกับตู้ไปรษณีย์ใหญ่ยักษ์กันนะคะพาเพื่อนๆชมใกล้ๆเลย ตู้ไปรษณีย์ใหญ่ยักษ์แล้วก็หอนาฬิกา เนี่ยค่ะ ใหญ่ไหมคะ ตู้ไปรษณีย์ตัวนี้ค่ะ ยังใช้งานได้ปกตินะคะ เป็นตู้ไปรษณีย์จริงเลยนะคะ เป็นสัญลักษณ์ที่โดดเด่นที่สุดของเบตงขึ้นชื่อที่สุดเลยนะคะ เห็นตู้ไปรษณีย์ไหมเอ่ยเนี่ยค่ะ ตู้ไปรษณีย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลย อยู่ที่อำเภอเบตง ใครมาที่นี่นะคะ มาที่อำเภอเบตง ก็อย่าลืมนะคะ ต้องแวะถ่ายรูปที่ ตู้ไปรษณีย์ให้ได้เลยนะคะ เขาจะอยู่ที่ ตรงนี้ค่ะ ตรงติดกับหอนาฬิกานะคะ อยู่จุดกลางของ เส้นทาง ตรงนี้เป็นวงเวียนนะคะ ของหอนาฬิกานะคะ
ข้างหน้าเลย
สวยงามโดดเด่นมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆดูใกล้
นี่ตรงนี้มีขี้นก
ๆนะคะ
มาดูตรงนี้
นี่เห็นไหมคะ ตู้ไปรษณีย์สีสันสดสวย
เราก็ถ่าย
สีสันสดสวยอ้าว
เนี่ย
ตู้ไป